ข้อที่15ครับจะเป็นโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของพืชดอกนั่นเองนะครับข้อนี้ครับเขาบอกว่าข้อใดต่อไปนี้กล่าวไม่ถูกต้องนะครับโดยที่เขาให้ตัวภาพมาเนาะเป็นภาพโครงสร้างของพืชดอกนะครับแล้วก็ให้ตำแหน่งต่างมาก็จะมีตำแหน่ง A ตำแหน่ง B ตำแหน่ง C แล้วก็ตำแหน่ง D นะครับเขาก็ชี้เข้าไปที่ภาพเนาะ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องแสดงว่าข้อนี้ต้องเช็ค choice นะครับว่าไหนไม่ถูกนะแต่ละ choice ครับเขาก็จะมีการบอกว่าเฮ้ย A B C D เนี่ยมันเป็นอะไรทำหน้าที่อะไรนะครับแสดงว่าเราต้องรู้ก่อนนะว่าA B C D เนี่ยมันชี้ไปที่ตรงนี้และมันคืออะไรนะครับทำหน้าที่อะไรนะอ่ะมาดูอันแรกนะครับ A ครับตำแหน่ง A ตรงนี้มันคือส่วนหนึ่งของเกสรเพศเมียครับก็คือส่วนของยอดเกสรเพศเมียถูกไหม นะครับยอด เกสร เพศเมียนะครับเฮ้ยพี่โฟครับยอดเกสรเพศเมียมันทำหน้าที่อะไรนะครับยอดตัวนี้ครับจะมีการผลิตตัวเมือกขึ้นมานะครับเมือกตัวนี้จะเอาไว้ดักจับตัวละอองเรณูครับน้องๆเวลาละอองเรณูเนี่ยมันบินมานะครับฟู่ฟ้าวฟิวฟิวไป เวลามันมาเจอกับตัวเมือกเหนียวที่อยู่บริเวณยอดเนี่ยครับมันก็จะติดตรงนี้ถูกไหมสามารถทำให้เกิดการถ่ายละอองเรณูได้ง่ายนั่นเองนะครับโอเคเนาะยอดเกสรเพศเมียสร้างเมือกอีกอย่างหนึ่งคือสร้างน้ำหวานนะครับก็จะมีน้ำหวานตรงนี้เพื่อล่อตัวแมลงนั่นเองนะส่วน B ครับ B เนี่ยเป็นส่วนของยอดครับ เป็นส่วนหนึ่งของเกสรเพศผู้ครับนี่อันนี้คือเกสรเพศผู้ถูกไหมเมื่อกี้เกสรเพศเมียครับอันนี้เกสรเพศเมีย อันนี้คือยอดเนาะที่เขาชี้มา อันนี้เกสรเพศผู้ครับ บริเวณที่ลูกศรชี้อันนี้เราจะเรียกว่าอับ เรณูนะครับอับเรณูครับตามชื่อเลยเรนูเรนูอับเรณูก็เป็นบริเวณที่มีการสร้างละอองเรณูนั่นเองนะครับซึ่งจะใช้ในการถ่ายละอองเรณูเนาะใช้ในการสืบพันธุ์นะครับในนั้นก็จะมีเซลล์พันธุ์เพศผู้อยู่โอเคไหมตัวนี้ครับอันนี้คือกลีบดอกนั่นเองนะครับ อันนี้กลีบดอกนะกลีบดอกก็ทำหน้าที่ในการล่อแมลงครับกลีบดอกส่วนมากนะครับก็จะมีสีสันสวยงามเนาะเพื่อให้มันติดตาครับล่อแมลงให้มาช่วยผสมเกสรนั่นเองนะครับช่วยถ่ายละอองเรณูเนาะส่วนอันสุดท้ายครับ D นะครับ D เนี่ยเขาชี้ไปที่ตรงนี้ครับ เขาชี้ไปบริเวณนี้ซึ่งบริเวณนี้ครับทั้งก้อนเนี่ยนะครับมันคือส่วนหนึ่งของเกสรเพศเมียเนาะและเราจะเรียกส่วนนี้ว่ารังไข่ครับหรือโอเวอรี่นะครับ ว่ารังไข่นะครับด้านในนี้ด้านในรังไข่ก็จะต้องมีเซลล์ไข่อยู่นะครับซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียโอเคไหมเป็นเซลล์พันธุ์เพศเมียนะครับซึ่งเจ้าตัวไข่เนี่ยจะอยู่ในอวัยวะตรงนี้ครับเป็นเม็ดตรงนี้เรียกว่าออวูนะครับ ใน ovary ในรังไข่ มีออวูอยู่ นะครับแล้วในออวูก็จะมีเซลล์ไข่อยู่ในนั้นนะครับโอเคนะ อันนี้เป็นรังไข่เนาะทีนี้อ่ะเรารู้แล้วครับว่าแต่ละส่วนคืออะไรเรามาลองเช็ค choice ครับว่าอันไหนไม่ถูกต้องนะครับ choice แรกครับเขาบอกว่า A เนี่ยนะเป็นบริเวณที่มีการปฏิสนธิของเซลล์สืบพันธุ์พืชดอก A น้องๆครับ A มันคือยอดเกสรเพศเมีย ยอดเกสรเพศเมียมีการปฏิสนธิไหม ไม่มีนะครับ ถูกปะไม่ใช่เป็นบริเวณที่มีการปฏิสนธิครับน้องๆ การปฏิสนธิเนี่ยครับ มันคือการที่เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียมันมารวมตัวกันนะครับซึ่งเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้มาจากไหนก็มาจากตัวอับเรนูครับที่สร้างขึ้นมาเป็นเซลล์เพศผู้อยู่ในละอองเรนูเนาะมันต้องบินมาตกตัวนี้ครับบินมาตกบนยอดเกสรเพศเมียและทำการงอกหลอดละอองเรนูครับงอกหลอดเรนูเป็นทางเดินให้กับตัวสเปิร์มหรือเซลล์เพศผู้ครับเดินทางเข้าไปผสมกับไข่กับเซลล์ไข่ที่อยู่ในออวูครับน้องๆนะสเปิร์ม นะครับหรือเซลล์เพศผู้กับเซลล์ไข่หรือเซลล์เพศเมียเนี่ยจะมาเจอกันที่ตัวนี้ครับออวูนะบริเวณข้างในรังไข่อีกทีหนึ่งนะครับไม่ได้เจอกันที่ ตัวยอดเกสรเพศเมียนะดังนั้นข้อที่กล่าวไม่ถูกต้องก็ต้องเป็น choice แรกเลยครับเจออันแรกดีเลยนะ A เป็นบริเวณที่มีการปฏิสนธิไม่ครับยอดเกสรเพศเมียยังไม่ได้เป็นบริเวณที่มีการปฏิสนธิครับการปฏิสนธิจะเกิดใน ออวูครับ ตัวนี้ เกิดใน ออวูนะครับ ซึ่งจะอยู่ในตัวรังไข่อีกทีหนึ่ง โอเคไหม ออวูคือไหนนะครับออวูคือไหนออวูคือเป็นเม็ดตรงนี้ครับ มันจะเป็นเม็ดที่อยู่ในรังไข่อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ออวู โอเคป่ะโอเคป่ะนะครับส่วน B นะครับ B คืออับเรนูทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ก็ถูกต้องนะครับอับเรนูคือเป็นตัวแทนของเพศผู้เนาะ C ทำหน้าที่ล่อแมลงช่วยในการผสมเกสรกลีบดอกครับล่อแมลงถูกต้องแล้วก็ D ครับทำหน้าที่ห่อหุ้มออวูเมื่อมีการผสมที่จะพัฒนากลายเป็นเนื้อผลอันนี้ก็ถูกต้องนะครับเจ้าตัวบริเวณรังไข่เนี่ยนะครับ เมื่อมันเกิดการที่เฮ้ยเซลล์ไข่กับเซลล์สเปิร์มเนี่ยนะครับหรือเซลล์ผู้กับเซลล์เพศเมียมันผสมกันเนาะมันก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงครับแล้วรังไข่ตัวนี้ก็จะเจริญกลายเป็นผลไม้ให้เรากินกันนั่นเองนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบ choice ที่ 1 นะครับไม่ถูกต้องนะ